ปกติแล้วเดือนมีนาคมจะเป็นเดือนที่ฤดูร้อนเริ่มย่างกรายเข้ามา ผลไม้ในฤดูนี้ เช่น มะปราง มะม่วง ลำไย ลิ้นจี่ จะค่อยๆทยอยออกสู่ท้องตลาด โดยมะปรางจะเดินแถวมาก่อนเพื่อน สมัยก่อนพื้นที่ย่านฝั่งธนเป็นสวนผลไม้ อย่างสวนแถวบางกอกน้อย ซึ่งปัจจุบันแปรสภาพเป็นที่อยู่อาศัยไปเกือบหมดสิ้นแล้วนั้น แต่ก่อนจะเป็นสวนเบญจพรรณ คือสวนที่ปลูกพันไม้ผลนานาชนิดไว้รวมกันหมดในสวนเดียว ตั้งแต่มะม่วง มะปราง ฝรั่ง มังคุด ละมุด ลำไย มะเฟือง มะไฟ มะพร้าว ส้มโอ สารพัดจะเก็บกินได้ตลอดปี เพราะดินดีน้ำดี มีคลองเล็กคลองน้อยเชื่อมต่อถึงกันตลอด เมื่อถึงฤดูร้อน อากาศก็ไม่สู้ร้อนเพราะต้นไม้จะไหวโยกกิ่งก้าน ให้ลมเย็นพัดผ่าน ทำให้เย็นกายเย็นใจ และยังทำให้สภาพธรรมชาติในยุคนั้นแสนจะร่มรื่นยิ่งนัก เมื่อถึงหน้ามะปรางสุก ผู้ใหญ่จะชวนลูกหลานลงเรือนไปสวน โตหน่อยก็ถือบันไดไม้ไผ่ และตะกร้อหวายไปใส่มะปราง ตัวเล็กก็หิ้วตะกร้าสะพายย่าม เก็บมะปรางกันคราวหนึ่งคราวหนึ่งทีละหลายตะกร้า และจะทยอยเก็บไปเรื่อยๆ จนกว่ามะปรางจะวาย ซึ่งเมื่อถึงเวลานั้นเขาจะไม่เก็บหมด เพื่อว่า นก กา กระรอก กระแต จะได้มีอาหารกิน ส่วนการเก็บผลครั้งแรก ไม่ว่าจะเป็นผลไม้ชนิดใด เขาจะคัดเอาลูกงามๆเก็บไว้ใส่บาตร ซึ่งผู้ใหญ่ท่านถือนักในเรื่องนี้ เมื่อเด็กเห็นผู้ใหญ่เลือกเอาของที่ดีไปทำบุญก็เกิดอาการหวงแหน จนผู้ใหญ่ต้องสอนว่า การที่เราคัดเอาของดีใส่บาตรนั้นก็เพื่อแสดงกตเวทิตา ตั้งใจอุทิศผลผลิตครั้งแรกให้เจ้าของที่เดิม วิญญาณจะมีจริงหรือไม่อย่าไปสนใจ ต้องรู้จักกตัญญูและเสียสละ สิ่งนี้แหละทำให้เราอิ่มใจเป็นเบื้องแรก และสิ่งที่ตามมาคือ เราจะได้รับน้ำใจจากผู้อื่นเสมอ พอเด็กฟังแล้วจึงค่อยหัดปฏิบัติตามทีละเล็กทีละน้อย ตามแต่บารมีที่สั่งสมไว้ มากบ้างน้อยบ้าง ครั้นเติบใหญ่จึงรู้ว่าสิ่งที่ผู้ใหญ่ท่านสอนไว้ไม่ผิดเลย มะปรางเป็นไม้ขนาดกลาง มีใบดกเป็นพุ่ม จะออกช่อในฤดูหนาว และมีผลสุกในต้นฤดูร้อน ให้ผลเป็นสองคราว หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่า มีผลสองปูน มะปรางจำแนกแยกประเภทตามรสชาติได้สี่ชนิดคือ หนึ่ง มะยงชิด มะปรางชนิดนี้รสหวานแหลม เพราะจะมีรสเปรี้ยวแซมเล็กน้อยเช่นเดียวกับรสหวานแหลมของส้มบางมด เมื่อสุก ผิวของมันจะเป็นสีเหลืองอมแดงสวย สีจะคล้ายกับสีไข่แดงของไข่เป็ดไข่ไก่ สอง มะยงห่าง เมื่อมีชิดก็ต้องมีห่าง ที่เรียกว่ามะยงห่าง เพราะมีรสเปรี้ยวมากกว่ามะยงชิด สาม มะปรางหวาน ขณะที่ยังดิบอยู่จะมีรสมันปนฝาด พอสุกรสจะหวานปนมันและจะมีผิวสีเหลืองอมเขียว ส่วนหัวหรือขั้วของมันจะเป็นสีเขียวเรื่อๆ มะปรางหวานนี้มียางมากกว่ามะปรางชนิดอื่น สี่ มะปรางเปรี้ยว มะปรางชนิดนี้จะมีรสเปรี้ยวจนต้องขยิบตา ถ้ากินไปขยิบตาไปเป็นพักๆก็เป็นมะปรางเปรี้ยวชนิดธรรมดา แต่ถ้าขยิบตาเฉกเช่นอาการของเด็กแกล้งหลับไปพักหนึ่ง ก็เป็นชนิดมะปรางกาวาง เรียกสั้นๆว่ากาวาง เพราะมันเปรี้ยวจัดขนาดนกกาอย่างไม่ยอมแตะต้องนั่นแหละ แต่กาวางนี้จะมีผลใหญ่น่ากินกว่ามะปรางชนิดอื่น เมื่อสุกสีจะเหลืองจัดขึ้นนวลสวย มะปรางทุกชนิดเวลาเก็บต้องใช้ความระวัง มิฉะนั้นนวลมะปรางจะหมด มะปรางนี้กุลสตรีสมัยก่อนถือเป็นผลไม้ที่นิยมนำไปใช้แสดงฝีมือแทนที่จะกินกันสดๆตามประสาชาวบ้าน อย่างสามัญก็จะต้องเอาไปปอกไปคว้านอย่างชนิดที่หารอยปอกไม่พบ หรือที่เรียกกันว่าปอกเกลี้ยง เท่านั้นยังไม่พอ ยังมีการปอกเป็นลวดลายต่างๆอีกแล้วแต่จะสรรคิดประดิษฐ์ขึ้นมา เช่นปอกเป็นลายคดกริด ลายเกล็ดเต่าหรือปอกริ้ว มะปรางที่ใช้นี้ส่วนใหญ่เขาจะใช้มะยงชิด จึงใคร่ขออนุญาตคัดลอกวิธีปอกมะปรางริ้วของแม่ครัวหัวป่าหรือท่านผู้หญิงเปลี่ยนภาสกรวงศ์แม่ครัวเอกแห่งสยามในสมัยรัชกาลที่ ห้าถึงหก มาลงไว้ณที่นี้ มะปรางริ้ว หนึ่ง ลับมีดให้คมปราบ หยิบมะปรางที่ผลงามมาตัดจุกที่หัวขั้วออกเสีย เอามือซ้ายจับสี่นิ้ว หันที่ตัดขั้วเข้าตัว แล้วเอามือขวาจับมีดทองลงจดมะปรางตั้งแต่ที่ตัดขั้ว เอานิ้วหัวแม่มือคอยกัน เอานิ้วชี้ข้างขวากดเป็นที่กำหนดริ้วกับนิ้วนางหรือนิ้วกลางให้ตึง ลงมีดตะแคงหน่อยหนึ่งแล้วค่อยช้อนมีดหั่นมะปราง เอาที่ตัดลงมาแล้วเดินมีดไปจดก้นที่เมล็ดดำเป็นริ้วหนึ่ง สอง เอามะปรางชุบน้ำและเอาขึ้นตั้งจับอย่างเดิม จดมีดให้ริมริ้วแล้วเดินมีด หั่นผลมะปรางเข้าหาค่อยๆให้มีดกินทีละน้อยแล้วก็ค่อยให้ริ้วโตที่กลางผล และให้ริ้วเล็กลงจนตลอดปลายที่จะให้วนเข้าหากัน สาม ต้องมีผ้าขาวไว้ที่เข่าสำหรับเช็ดมีดให้บ่อยๆอย่าให้ยางจับได้เพราะจะทำให้มีดเดินไม่สนิท สี่ เมื่อปอกริ้วรอบผลแล้ว เอาวางไว้ในจานผ้าขาวชุบน้ำคลุมไว้ ห้า เมื่อปอกได้หลายผล คะเนพอโถแล้วจึงหยิบผลที่ปอกแล้วขึ้นมา เอามีดปอกผ่าที่ก้น ดูให้ตรงทางเมล็ด อย่าให้ขวางเมล็ดได้ แล้ววางมีดปอก เอามีดคว้านคว้านหัวที่ตัดนั้นให้รอบ แล้วชักมีดออก คว้านก้นให้รอบ แล้วชักมีดออก เอามาแทงที่หัว ส่งให้เมล็ดออกทางก้น ทำดังนี้จนคว้านหมด หก คว้านหมดแล้วที่จะต้องไว้ช้า เอาผลมะปรางนั้นชุบน้ำเชื่อมกับเกลือนิดหน่อย เพื่อรักษาไม่ให้แห้ง ให้เห็นริ้วถนัดลงประดับในโถแก้วหรือครอบแก้ว แล้วเอาดอกมะลิบานประดับลงด้วย น้ำล้างต้องใช้น้ำดอกไม้สดดีกว่าน้ำเปล่า ข้อสำคัญ มีดต้องคม มะปรางก็เช่นเดียวกับผลไม้ส่วนใหญ่ทั่วไป คือนอกจากจะกินเป็นผลไม้แล้ว ยังนำไปทำอาหารคาวหวานได้อีก เช่น เอาไปใส่น้ำพริกกะปิแทนมะนาว เอาไปซอยเป็นยำ หรือใส่ต้มยำแทนมะม่วงดิบ หรือแม้แต่เอาไปแกงคั่ว แกงเผ็ดต่างผักก็ยังได้อีก แต่ถ้าจะให้เหมาะก็ต้องเป็นของหวาน ซึ่งทำได้หลายอย่าง เช่น มะปรางลอยแก้ว ของหวานประเภทนี้นิยมใช้มะยงห่าง เพราะออกรสเปรี้ยว เมื่อมารวมกับน้ำเชื่อมจะให้รสเปรี้ยวแกมหวาน อร่อยมาก ของหวานประเภทลอยแก้วเป็นอาหารโบราณ กินมาตั้งแต่น้ำแข็งยังไม่เข้ามาในเมืองไทย น้ำเชื่อมของท่านจึงไม่เคี่ยวให้ข้นจนหวานจัด แต่เดี๋ยวนี้เมืองไทยเจริญมากแล้ว น้ำเชื่อมจึงมีความเข้มข้นขึ้น เมื่อโรยก้อนน้ำแข็งเล็กๆลงไป ความหวานของน้ำเชื่อมก็จะเจือจางไปเอง น้ำเชื่อมนี้ต้องเป็นน้ำอบดอกไม้หอม เช่น ดอกมะลิ ดอกกุหลาบ จะทำให้มะปรางลอยแก้วมีกลิ่นหอมชวนรับประทานยิ่งขึ้น ส้มฉุน เป็นของหวานประเภทผลไม้เปรี้ยวหวาน ลอยแก้วอีกชนิดหนึ่ง แต่เพิ่มขิงซอย ถั่วลิสงคั่วหั่น หอมเผาหั่นละเอียดเข้ามา ผลไม้เปรี้ยวนั้นจะใช้ส้มโอแกะ หรือมะม่วงดิบซอยก็ได้ แต่ถ้าเป็นมะปรางจะใช้กาวางสุกฝานบางๆลอยแก้ว มะปรางสอดไส้ จะใช้มะยงชิดหรือมะยงห่างก็ได้ เลือกลูกสวยๆขนาดเดียวกัน คว้านเอาเมล็ดออก แล้วยัดไส้แทนด้วยกุ้งแห้ง ตำเคล้ากับน้ำตาลทราย บุบพริกขี้หนูสวนสักเล็กน้อย พอให้มีรสเผ็ดนิดหน่อย มะปรางน้ำปลาหวาน มักใช้มะปรางเปรี้ยว หรือมะยงที่ยังดิบ อย่างที่เรียกว่า ชนิดข้าวไคล มะปรางที่เม็ดยังอ่อนอยู่ นำมาคว้านเม็ดฝานบางๆ หรือจะผ่าสองผ่าสี่ก็ได้ ตามแต่รสนิยม ข้อสำคัญต้องแช่น้ำไว้ เพราะมะปรางมียาง ถ้าไม่แช่จะโดนยางกัดปาก ส่วนน้ำปลาหวานก็ทำง่ายๆ คือเคี่ยวน้ำตาลปีบหรือน้ำตาลปึกที่มีคุณภาพกับน้ำปลาเล็กน้อย เติมน้ำนิดหน่อย เคี่ยวให้ข้นๆเข้าไว้ ได้ที่แล้วยกลง ใส่กุ้งแห้งป่นดีๆลงไป แต่ต้องมีกุ้งแห้งตัวโตๆเติมไปด้วยให้น่ากิน แล้วต้องไม่ลืมใส่หอมแดงซอยกับพริกขี้หนูสวนหั่นละเอียดลงไปด้วย มะปรางจิ้มน้ำปลาหวานนี้ต้องล้อมวงกินกันจึงจะสนุก อย่านั่งกินเพียงลำพัง